มาตรา 25 ในรัฐธรรมนูญนี้เป็นหนึ่งในมาตราที่แย่ที่สุดตั้งแต่มีการเขียนขึ้นมาในประวัติศาสตร์ของการร่างรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย คุณให้ฐานะของรัฐธรรมนูญอยู่ต่ำกว่ากฎหมายที่ออกมาทั้งที่กฎหมายที่มีอยู่พรบคอมและพรบชุมนุมนั้นละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนพรบคอมพรบชุมนุมต้องแก้ ดันไปให้มีฐานะเหนือกว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ร่างอยู่ตอนนี้ แล้วที่แย่ที่สุดก็คือมาตรา 3มาตรา 3เนี่ยส่วนใหญ่แล้วดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาเลยแต่ว่า ย่อหน้าที่ 2ดันไปยกระดับองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญขึ้นมา ให้มีอำนาจ เทียบเท่า ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการและฝ่ายบริหาร คือคุณไปให้ท้าย องค์กรอิสระที่ทำหน้าที่เกินหน้าที่ของตนเองมาตลอดไปยกระดับยกหางให้ท้ายเขาซะอีก รัฐธรรมนูญฉบับคุณมีชัยเนี่ยมันมีสิ่งนี้ต้องทำ ไปทำเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเมื่อกี้นี้ผมไล่เรียงมาให้ฟังให้ชัดเจนเลยว่ามันมีปัญหาแบบที่คือมันไปไม่ได้เนี่ยนะฮะมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมันไปต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วมีโหดกว่านี้อีกก็ไม่รู้จะคิดยังไงแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่ควรจะทำและแต่ไม่ทำก็คือ เว้นวรรคทางการเมืองให้กับแม่น้ำทุกสายรวมทั้งกรทไม่ใช่เว้นวรรคแค่กรท2ปีกรทไม่เล่นการเมืองอยู่แล้วแต่ละคน ที่เหลือแม่น้ำอีก4สายเนี่ยแทนที่จะไปเว้นวรรคให้เขา2ปีหรือ5ปีห้ามเล่นการเมืองดันเขียนไว้ ให้ดูเหมือนว่าต้องการให้เว้นวรรค ก็คือต้องลาออก90วันถ้าจะเล่นการเมือง คือไม่ได้เขียนไว้เลยให้เว้นวรรคพูดง่ายๆเขาเขียนเชียร์ได้ซ้ำไปคืออยู่ต่อได้เลยไม่มีปัญหาอยู่ต่อในบทเฉพาะกาล หลายคนเนี่ยจะไม่ทราบว่าในบทเฉพาะกาลเขียนไว้ ให้คสช.ตั้ง คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ได้ แล้วทำงานถ้าเกิดชุดของคุณมีชัยทำกฎหมายลูกไม่เสร็จและกรทชุดใหม่นั้นที่คสช.ตั้งขึ้นมาหลังชุดคุณมีชัยนะฮะ หลังชุดคุณมีชัยมีอีกนะฮะ อยู่ได้ถึงมี30คนอยู่ได้ไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนดตราบใดที่กฎหมายลูกยังเขียนไม่เสร็จ